สวัสดีครับมื้อนี้พบกับผมอีกเช่นเคยครับ
สวัสดีค่ะ
กับช่อง Hin Channel มื้อนี้สิพามากินตำหอยแครงครับมื้อนี้น้องสาวหล่าอยากกินหอยแครง ก็เลยพากันมากินอยู่ บรรยากาศคือเก่าครับอีกเช่นเคยครับอยู่กลางทุ่งนามื้อนี้พากันมากินหอยแครงครับ หอยแครงยังไงเลยมื้อนี้ เยอะครับ ตอนนี้เริ่มอุดไว้แล้วเริ่มเคลียร์แล้วครับหิวข้าวแห้ง ครับผม เอาลุยครับผมมากินน้ำกันครับกินข้าวนอกทง วันนี้ บรรยากาศอยู่ตรงไหนตรงนั้นครับพี่น้อง หอยแครงครับ แซ่บพี่น้อง บ่บ่บ่คือใส่ซ้อนบ่ได้ นี่ฮะ อ่ะครับออร์แกนิกซื้อมาผักปลอดสารพิษครับ แซ่บๆเลย แซ่บบ่
แซ่บ
จัดไป พากันมากินข้าวกลางทุ่งไร่ทุ่งนาให้เก่าแล้วครับ กินในบ้านบ่แซ่บ บรรยากาศโควิด บ่ได้กลับบ้าน กินฮอดทุ่งนากะ เบิ่งโลดครับ ตัวหอยเบิ่งโลดพี่น้อง อืม บ่เอาช้อนมานำพี่น้อง ก็เลย พากัน เบิ่งแล้วครับ อืม พี่ ตำหอยแครง กินก็ครับ พี่น้องเบิ่ง บรรยากาศดูกลางทุ่งไร่ทุ่งนาครับ เย็นลมเย็นๆกินอยู่ แซ่บๆ แซ่บปะ
แซ่บ
เอามา บ่ฮู้กันว่าเขาสิอยากกินหยังรอบต่อไปเดี๋ยวถ้าถามเขาก่อน แต่มื้อนี้อยากกิน หอยแครง ขอบคุณครับ แกงแซ่บ ช่วงนี้อาหารทะเลกะ เป็นไปได้กินสุกนะครับ โควิด ของแซ่บครับ มันอยากกินตำหอยแครง เดี๋ยวต่อไปบ่ฮู้ว่าสิอยากกินหยัง เบิ่งพี่น้อง อืม ขอจักบาทหน่อยนะ เบิ่งคักๆพี่น้อง เบิ่งให้เต็มตา ตำหอยแครง โลหนึ่ง เบิ่งพี่น้อง ผักออร์แกนิก ปลอดสารพิษ ซื้อมากินกันนะครับ รักสุขภาพ อืม หอยแครง เงียบอะ มันได้กินนี่เบาๆเลย พี่น้อง ยันเสียเปรียบ
แซ่บเนาะ
ของมาเขา อืม ใครมีเมียกะ ให้แม่กินนะครับ ตอนนี้เปิดซาซา บ่ได้กินครับ ขนาด ลวกป้องนี่ยังอายอยู่เด้ครับเนี่ย เบิ่งโลดพี่น้อง มีอันตัวล้วน เอามาหันสดๆร้อนๆเลย ขอซอขอเที่ยง ร่วมกันเป็นเวลาเดียวครับ สี่โมงแล้วครับ ตื่นสวย อื้อหือ พี่น้อง หอยแครง ตอนนี้ให้เว้าว่าเว้าครับ กินอย่างเดียว เพราะว่าถ้าเว้านี่ ผมบ่ได้กินครับก็เลยเงียบ เบิ่งหน้าตาเขาโลดตอน เขามุ่งหน้าไปที่แนวกินอย่างเดียว พี่น้อง อืม แซ่บหลายพี่น้องเอ้ย อื้อหือ ถ้าเบิ่งนะครับ เขาสิอิ่มก่อนเบิดหรือว่า เบิดคาหม้องอิ่ม ตอนนี้เขาสู้ตายครับ อืม ยอดเลยพี่น้อง ตำหอยแครง ล้างมักส้ม บีบแต่บักนาวใส่ มักส้มมาจัดไป เบิ่งหน่อยพี่น้อง อืม แห้งกินให้แซ่บ ผักไอ้เมื่อคู่บ่า เบิ่งพี่น้อง เบาๆ ใส่ซ้อนบ่คลาสสิกครับ มือมาตั้งสิแซ่บครับพี่น้อง ถ้าใส่ซ้อนเสร็จผม บ่ได้กินนะครับ เบิดก่อนแน่นอน อุ้ย ไซส์มีจำกัด เป็นไงพี่น้อง เดี๋ยวนี้เดี๋ยวจะใส่หน่อยใกล้สิเบิดแล้ว ละลาย ลืมเอาช้อนมานำ อืม สุดยอด บรรยากาศอยู่ตรงไหนตรงหน้าพี่น้อง กินอยู่กลางของมันแซ่บ บ่อยากอะ มาได้ครับ คือเก่า แต่ว่า เป็นตามมาทางครับพี่น้อง บรรยากาศนี่ดีดีอยู่ตรงไหนตรงนั้นลมพัดเย็นจ่อยๆพี่น้องเอ้ย กินข้าวแซ่บ เหี่ยเบิดเหรอ หน้าตา เอาเหนียว อาการเริ่มออกแล้วครับ เผ็ดครับ เบิ่งบอกหน้าตาเขาครับ อืมเผ็ดแต่บ่ยอม เรื่องกินบ่เคยยอมแพ้
ไม่หมดเราไม่ลุก
<laughs> ได้ยินบ่พี่น้อง บ่หมดบ่ลุก อย่ารุ่นที่ใส่พริกก็ได้ อยากรู้กันว่าสิลุกบ่ เบิ่งจากการเปลี่ยนท่านั่งสามเที่ยแล้วครับ เอามันเปลี่ยนท่านั่งยังเนี่ย เปลี่ยนท่านั่งแต่บ่อยากลุก <laughs> มันแซ่บ พี่บ่าย กินหอดสาย อื้อหือ อื้อหือ เบาๆ อื้อหือ ตำหอยแครง ตอนนี้นับนับหน่วยได้แล้วครับ เบิด โอ้ตอนนี้เริ่มแข็งนะครับ ว่าแซ่บผักพี่น้อย ผักกระเบิก ผักก็สิบ่หรอ อืม มันเป็นเสียงเพื่อน เบิ่งไปเบิ่งมาก็จังกินแข่งกันจั่งใดบ่รู้ครับ ที่จะมีคู่แข่ง ว้ายพี่น้อง บ่แม่นแนวแล้วครับเนี่ย เบิดแล้ว โอ้เบิดไปครับ เบิดค่าที
อิ่มแล้ว
เบิ่งโลด อิ่มแล้ว
อิ่มแล้ว
มันบ่อิ่มจั่งใดมันเบิดแล้ว แซ่บครับพี่น้องเอ้ย โอ้บ่เหลือหยังเลย เบิดคักพี่น้องเกลี้ยง เหลือแต่บักนาว <laughs> กินบักเขือเทศโธ่ก็เป็น บักนาว อยาก อ้า ส้ม อ่า ส้มคักพี่น้องเอ้ย ส้ม โอ้ย น้ำ แซ่บ โอ้ส้มพี่น้องเอ้ย เบิดแล้ว รอบหน้า สิพากันมาเฮ็ดหยังกินอีก อย่าลืมติดตาม อย่าลืมกดติดตามช่อง Hin Channel นะครับ ผมได้ยินข่าวแว่วๆมาว่า อยากกินตีน วันนี้ ผมว่าเมนูต่อไปอาจจะเป็นตีนแน่นอน ครับผม หลังจากก็กินแล้วอย่าลืมกดติดตามผมนำครับ ชื่อช่อง Hin Channel ครับ ขอบคุณครับ